สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำมานะครับ ผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หมุดยึดสายสะพายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบปลดเร็วนะครับ ผมนะแบบล็อกนั่นเองนะครับ ผมนะ นี่เลยนะครับ ผมมันก็จะแยกเป็นสองชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นนี้เอาไปติดกับตัวกีตาร์นะครับ ผมนะกีตาร์หรือเบสนะครับ หรืออูคูเลเล่หรืออะไรก็ได้นะครับ ผมนะแล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ผมแล้วก็เอาไปติดกับสายสะพายนะครับ ผมนี่เลยนะครับก็วิธีใส่กับสายสะพายก็ หมุนเกลียวตรงนี้ออกนะครับ ผม หมุนเกลียวตรงนี้นะครับเอาแหวนออกนะครับ ผมแล้วก็สายสะพายนะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ผม สายสะพายใส่แล้วก็ใส่แหวนนะครับ ผม อ่า แล้วก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปนะครับ ผมอ่า นี่นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมนะเวลาเราปลดออกนะครับ เราก็ดึงตรงนี้ครับ ตรงล็อกตรงนี้มันนะครับ ผมอ่านี่นะครับ มันก็จะแยกเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ ผมนะก็คือแบบปลดเร็วนะครับ ถอดง่ายนั่นเองนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผมนะก็เจ้าอ่าตัวหมุดล็อกสายสะพายนะครับ ผมนะแบบนี้นะครับ ผมก็จะอยู่ที่ราคาตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผมหน้านี้เลยนะครับ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ ผมนะหมุด ล็อกสายสะพายแบบถอดเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็สามารถติดต่อบอกมาได้นะครับ หรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับ ผม อ่าโอเคนะครับ ผมนะก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ